อีกแล้ว
อืม เตะขึ้นมา
เหยียบเลยตีนผมนี่เลย
เตะเตะวะ
ให้ผมผมมาละ
มาค่ะ
ดีโอเคไหม
โอเคเขาบอกโอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
อันนี้เนาะ
เออ
เอาเป็นภาษากลางนะครับ อ่ะเริ่มจาก
พี่อาร์ตค่ะ
ครับ
กับโปรเจกต์นี้
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ครับผมก็ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งนะครับ ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นละครแนวดูสบายๆครับ เป็นแบบว่าละครดูแล้วอารมณ์ดีมีความสุข แล้วก็เน้นอ่าเขาเรียกอะไรนะเน้นอ่าความเป็นอีสานตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
อยู่ในบ้านเลย
ไทยบ้านเลย
เออแต่ละคนที่ cast มาก็คือตรง cast หมด
ต้อง cast หมดครับ ต้อง cast หมดทุกคนแล้วก็เอ่อโชคดีที่มีคนพูดภาษาอีสานได้ประมาณหนึ่งนางเอกของเราน้องเดนิสพูดได้ พี่ตีน้องบี
พ่อใดครับแบบ
ได้ปะครับ
ก็ได้เลย
ได้นะครับ โอเค
ฝืนเนาะ
ครับฟื้นนิดนึงไม่ลองปาก
แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือพระเอกฮะทุกวันนี้เขาใช้ภาษาอีสานเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นชีวิตประจำวันเป็นภาษาภาษาหลักภาษาแม่ไปแล้ว
ได้จากเรื่องนี้เลยนะครับ
รอ
จริง ๆ คือสมิธเคยพูดภาษาอีสานมาก่อนหน้านี้
ไม่เคยเลยครับ แต่แต่พอจะได้รับเรื่องอีสานผมรับเลยเพราะผมอยากอยากพูดมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาส
ต้องไปเรียน
เรียนครับเรียนอยู่เดือนสองเดือนนะครับ ทุกคนเลย
แล้วเราก็จะมีเป็นครูอีสานนะครับ ไปที่กองทุกวันอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเช็คเช็คสำเนียงทุก
เช็คสำเนียงใช่เช็ค
ไม่ไม่ปล่อยหลุด คิว ซี ใช่ไหม
เช็คสำนวนเช็ค grammar เช็คทุกอย่าง
ให้มันเป๊ะอ่ะพูดถึงเรื่องบ้างเรื่องราวมันมีความแบบว่า
ให้ใครเล่าดีฮะ
สนุกสนานทะลึ่งหันอยู่นะคะใครดี
ให้ใครเล่าดีนางเอกเล่า
ได้ค่ะ คือเรื่องราวมันจะเป็นศึกระหว่างสองหมู่บ้าน คือจงกงกับจางปาง คือเขาแข่งกันมาตั้งแต่รุ่นปู่จนมาถึงรุ่นเราก็คือยังแบบแข่งกันทุกเรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องมาเจอพระเอก
ใช่เราก็ต้องมาเจอเขาแล้วเราก็เหมือนเป็นรุ่นลูกที่ยังแบบว่า เหมือนศึกมันจะเอ๊ะจบที่คู่เราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ต้องไฟกันทุกวัน
ใช่ค่ะ ก็คือเจอหน้ากันไม่ได้เลยเป็นตีอย่างเดียว
เออ
เห็นเห็นเงาก็ยังเหยียบอะครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยกระโดดยังไงกระโดดเหยียบยังไงเหยียบเราอ่ะ
กระโดดเหยียบบี้เลยครับ
โอ้ เอออาสมิธล่ะ
ไม่ใช่ไม้นะเนี่ย
มันมาโปรเจกต์นี้มันเป็นไงบ้าง
ก็เราเราได้เห็นมากกว่าความเป็นอีสานนะครับคือด้วยพี่อาร์ตพี่ทรายพุ่มกับพี่นกก็เห็นว่าอยากจะใช้เป็นจังหวัดบึงกาฬเพื่อเป็นการนำเสนอให้ให้จังหวัดนี้คนรู้จักมากขึ้นเพราะจริงๆจังหวัดบึงกาฬสวยมากแบบมีที่เที่ยวสวยเยอะมากๆ แล้วก็ภาษาเขาก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับอีสานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาซึ่งน้อยคนอาจจะหลายคนอาจจะยังไม่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วบึงกาฬสวยมากแค่ไหน
เออ เรื่องนี้ก็จะได้เห็นเต็มๆ
ไปหลายที่ครับ
วินานไหมครับพี่อาร์ตกว่าจะปั้นแบบว่าวิวต่างๆสถานที่
ก็คือเราอยู่เราอยู่บึงกาฬกันกี่วันเนาะจำไม่ได้สามวัน
สามวันค่ะสามวัน
ก็คือก็คือคืออัดแน่นนะฮะหมายถึงว่าในแต่ละวันในแต่ละที่ที่ไปถ่ายก็คืออัดแน่นกันเต็มที่แล้วก็มีทั้งมีทั้งแดดมีทั้งฝน
หมอกมาหมด
ทั้งหมอกทั้งมาหมดทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วน้องๆ ทุกคนก็ก็สู้กันมากอะไรเงี้ยครับทีมงานทุกคนก็สู้กันมาก และอีกอย่างหนึ่งเอ่อเดี๋ยวนะบอกพี่ๆไหมว่าเรามูนไปกี่รอบฮะเราไหว้อะไรกันไปบ้าง
ไปถึงที่เนาะ
ต้องใช่
ก็ที่มูอยู่แล้ว
เราเราไปถึงที่เราต้องนิดนึงอะ
ได้ครบไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นใครมูนะ
เบาไปไปเบาแล้วก็ไป
ใครมูส่วนใหญ่จะเป็นขามู
ได้เหรอได้ได้มาบ้างไหมคะ
ก็ดีค่ะดีได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วด้วยด้วยแบบไหว้พญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเราเป็นตั้งแต่เกิดก็อะไรอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นคะค่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วบ้านนั้นล่ะคะอ่ะพี่ตีน้องบีมาร่วมโปรเจกต์นี้
อ่า
ไฟดับเลย
ของแรง
พลังงานมันเยอะ
แรง
เพิ่งจะบอกว่ามู
ใครใครเตะปลั๊กครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ใครเตะปลั๊กครับ
ใครเตะปลั๊กเมื่อกี้ไง
เอาล่ะ
แรงเยอะ
เอาละ
เป็นไงของมันแรง
อันนี้ได้ขอไว้ไหมคะให้ปิดไฟอันนี้ขอไว้ไหม
ขอไว้ฮะขอไว้
เดี๋ยวขอเปิดไว้ป่ะ
ให้ดูมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นิดนึง
ขอคิวขอโทษ
นั่นน่ะสิ
สักครู่ฮะ
เป็นไหมเนี่ย
ใช่เลย
จะไม่เปิดจริงเหรอ
คิว
เอ้ยไม่
นับหนึ่งถึงสิบที่อาร์ตวินนะคะ
ต้องมีคนเตะปลั๊กแหละ
มันไม่พอข้อมูลอันนี้
อ่ะยาวแล้ว
ใช่พอดีเหมือนเขาแบบเก็บของพอดีอะครับ
ไฟ
อ่ะแล้วเปิดไฟมาสิ
มันมีแล้วหมุนไฟตรงนั้นมา
ได้ไหมฮะ
แต่
อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ
โอ้โห
เต็ม steam
กำลังมา
แสงสว่างแสงสว่าง
ถ้าตอนนี้
งั้นลองลองกล้องลองปรับก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะได้อยู่ได้เลยหรือไม่ได้เลยคะ ตากล้องได้ไหมคะ
ไม่ได้ เหลือง
เอายังไงดีครับ เกิดแต่เกิด
วันวัน
เกิดแต่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
พอยัง
เรื่องนี้ของแรง
โอ้โอ้
นี่นี่โอ้โหโอ้โห
แม่ โอ้โห
มาแล้ว
ถึงบ้านนู้นค่ะถึงบ้านนู้นถึงบ้านนู้น
ตีกับบีอ่ะเอา
น้องบีก็อยากจะฝากละครเรื่องนี้ เพราะว่าที่เราถ่ายทำมารู้สึกว่าในละครเรามันได้มีได้เห็นวิถีชีวิตของชาวอีสานจริงๆ ถ้าเกิดว่าแบบใครที่เป็นคนไกลบ้านหรือว่าทำงานต่างถิ่น ถ้าได้ดูละครเราก็จะแบบรู้สึกว่าได้คิดถึงบ้านขึ้นมา
คิดฮอดบ้านเนาะ
แม่ทุกคนก็สิคือฮอดถ้าชาวอีสานไปเฮ็ดงานที่อื่นเนาะก็สิคือฮอดบ้านแต่ได้เบิ่งของเราก็สิแบบคลายความคิดฮอดไปได้ประมาณนึงเลย
อื ม
เอ่อส่วนตีชอบตรงที่แบบในละครเรื่องเนี้ย มันเป็นละครที่ใช้ภาษาที่อีสานเขาจะใช้กันจริง ๆ มันเป็นภาษาแบบมนุษย์ที่เขาพูดกันอ่ะแบบว่าติเป็นคนที่แบบจากคนดูละครมาจนแบบได้เล่นละครเนาะติก็จะมีความแบบรู้สึกว่าไม่ชอบแบบบทละครที่เป็นละครละครแบบดูรู้เลยว่าละครซึ่งชีวิตจริงไม่พูดกัน แต่ว่าติประทับใจในเรื่องนี้ที่แบบบทมันเป็นคำพูดที่แบบ นางเอกสามารถแบบว่าพูดกับพี่เอกได้ว่า บักเส้นดาน
เออ
เฮ้ยสินี่จังไดอะไรอย่างเงี้ยมันมันจริงมันใช่
เออ เรียว
แต่อันนี้นอกบทนะอันนี้นอกบท
อ๋อ
ในบทในบทในบทมันแบบว่า
มันจริงมันใช่แต่ไม่มีในบท
มันกลมกล่อมมากเลยครับ ชอบมากเลยครับ แบบจากคนอีสานก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ติดใจตรงไหนเลยครับ ในในการในการแบบดำเนินเรื่องมาทั้งหมด
อ่ะบ้านนี้บ้างค่ะ
บ้านนี้
แนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ ลิซ่าค่ะรับบทเป็นสาลี่ค่ะ ก็เป็นพี่สาวของแหลม ก็จะเป็นแบบว่าคุณครูเป็นพี่สาวคนโต จะคอยให้คำปรึกษาแหลมมาตลอดค่ะ แล้วก็เป็นแบบว่าคนที่คอยห้ามแบบว่าอย่าอย่าทะเลาะกันหยุดค่ะเรารักความสงบ
ครับ เต้ครับรับบทเป็นหมูแจ๊ดครับ เป็นตำรวจครับในเรื่องก็ อ่ารักความถูกต้องครับ อยากให้ยุติธรรมที่สุดครับ เป็นเพื่อนสนิทของบักแซบครับ
จะไม่แย่ง จะไม่แย่งนางเอกหรือเปล่า
ไม่แย่
จะบอก
คนของเรา
จะบอกว่าจะบอกว่าคู่เนี้ยครับ คู่เนี้ยเขาจะเป็นอะไรที่แบบสมมติว่าคู่นี้เขาตีกันใช่ไหมตีกันหนักๆแล้วพอตัดภาพมาที่คู่เนี้ยเขาจะเป็นเบรกอ่ะจะเป็นแบบน้ำตาลสาดเข้าไปในความเปรี้ยวความเผ็ดอะไรเงี้ยเออ ข้างรักคือน่าเอ็นดูอ่ะพอตัดมาคู่นี้อะไรแบบเออมันน่าเอ็นดูได้พักเหนื่อยหายใจจากคู่นี้
เดี๋ยวนี้บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง
เป็นอย่างนั้นจริงคือเขาตีกันเนี่ยหวานฉ่ำ
อืม
อ่ะอยากให้เน้นกับมิตรฝากเรื่อง
ละครเป็นภาษาอีสานหน่อย
จ้ะ
ก็
ยากไหม
ได้
ได้
ก็ฝากผู้บ่าวสุดซ่ากับอีลาขาจริงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนำเด้อ
ค่ะก็เรื่องนี้ม่วนอีหลีม่วนคักม่วนที่สุดอยากให้ได้เบิ่งกันเด้อแบบมาสวดสวดๆน้ำกันจ้า
เมื่อไหร่จ๊ะ
เมื่อไหร่จ๊ะ
วันที่สิบครับวันที่สิบมิถุนายน
เออ โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
แล้วเราสวยๆกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
เขายิงมันนะ
เราเราได้ เราเป็นคนหัวไว เออบอกว่าไม่ได้บอก บอก
มองตรงมันจะเหมือนตรงเดียว
มันบอกฝนตก เออ บอกว่าตก